ครับก็สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับมื้อนี้น้อยโคกกลางก็สิพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาชมรถปั่นนะครับ รถปั่นกิ่งไม้นะครับหรือว่าปั่นปั่นงาไม้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็ต่อใส่คูโบต้านะครับ นี่ครับก็หลังจากที่พามาเบิ่งรถปั่นแล้วก็สิไปพาไปเบิ่งวิธีการปั่นนะครับ ว่าเพิ่นปั่นแบบใดนะครับ นี่ครับ เครื่องปั่นก็สิประมาณนี้นะครับพาเบิ่งเครื่องปั่นนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็สิเป็นแบบ ต่อได้สองทางนะครับ นี่ครับ ต่อทางนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าต่อทางนี้ก็ได้นะครับ นะครับ ต่อได้สองทางนะครับ ต่อได้ทั้ง สองทางเลยนะครับนี่นี่ครับเพิ่นก็สิเฮ็ด ก็ว่าเฮ็ดกักดันไว้นะครับ ตัวนี้ต่อได้สองทางนะครับนี่ นี่ครับก็จะมีกักดันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้ก็สิเป็นสายพานนะครับอยู่ในนี่ครับในกล่องนี้นะครับ เป็นสายพาน นะครับ สายพานนะครับ สายพานข้างในนะครับ ก็ใส่สายพานอยู่ สี่เส้นนะครับในนี่ อาจจะบ่เห็นนะครับ เพราะว่ามันมืดนะครับนี่ครับ มีสายพานสี่เส้นนะครับ สำหรับที่ว่าเอาเอามาปั่นนะครับเอาปั่นตัวข้างล่างนะครับ ปั่นเครื่องนะครับ ก็สิต่อเป็นกักดันนะครับต่อกักดันออกมาจากรถนะครับท้ายรถนะครับนี่ นะครับ สิต่อออกมานี่นะครับ เขาก็ใส่สามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมต่อนะครับ เครื่องนี้ต่อได้สองทางนะครับ นะครับก็ต่อกักดันขึ้นมาทางนี้นะครับ พาพี่ๆน้องๆมาชมนะครับก่อนที่ไป ไปเบิ่งวิธีการปั่นนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็จะไปปั่นนะครับ พอเพิ่นเอาไปปั่นน้อยโคกกลางก็สิไปถ่ายพี่ๆน้องๆได้รับชมอีกเทื่อนึงนะครับ ตัวข้างหลังนี่ก็สิเป็นคือว่าเป็นเหล็กนะครับนี่ เป็นเหล็กคล้ายๆ คล้ายๆกับว่าเป็นตัวดันไว้นะครับ คือว่าให้มันแล่นนำพื้นนะครับเหล็กตัวนี้ ก็คือว่าดันบ่ให้งาไม้มันทะลุออกมาข้างหลังนะครับ คือว่าปั่น ยามเครื่องปั่นยามเครื่องปั่นทำงานนะครับ นี่ครับมีดปั่นมันก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ มีดปั่นนะครับนี่ครับ ตัวนี้คือมีดปั่นนะครับ มันก็จะเวลารถปั่นไปมันก็สิตีนะครับ เวลาเขาเร่งเครื่องนะครับ ก็ต้องเร่งรอบเครื่องให้สูงๆจักหน่อยนะครับ ประมาณห้าร้อยสี่สิบนะครับ รอบเครื่องนะครับ ห้าร้อยสี่สิบรอบนะครับ นะครับ ก็ต่อมาประมาณนี้นะครับ เครื่องนี้ก็สิสไลด์ได้นะครับ มีไฮดรอลิกนะครับ เครื่องนี้ สไลด์ซ้ายขวาได้นะครับนี่ครับ เป็นไฮดรอลิกสไลด์นะครับ ต่อไฮดรอลิกออกจากรถเคลื่อนนะครับ นะครับ คือว่าเขาแล่นรถอยู่กลางร่อง แต่ว่ามันอยู่ในในเขาก็สไลด์เอานะครับ นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ เครื่องนี้สไลด์ได้นะครับ นี่ครับทั้งหน้าก็จะเป็นโซ่นะครับ เพิ่นได้เฮ็ดโซ่แขวนไว้นะครับ โซ่แขวนไว้คือว่าให้ง่าไม้เข้าทางนี้นะครับง่าไม้เข้าทางหน้านะครับทางนี้เป็นโซ่นะครับ นะครับก็สิพาพี่ๆน้องๆเบิ่งนะครับใบมีดมันก็สิประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ แกนหนึ่งเทิงนะครับใบมีด นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นตัวตีนะครับก็ฟรีได้นะครับตัวนี้มันสิฟรีนะครับ นี่ครับปั่นงาไม้นะครับ ประมาณนี้แหละครับ คือแกนปั่นนะครับ ของเครื่องปั่นนะครับ ถ้าเป็นตัวปั่นดินก็สิเป็นอีกแบบนึงนะครับ ปั่นดินก็สิเป็นโค้งๆนะครับปั่นดิน มันก็จะเป็นโค้งๆนะครับ โค้งๆคือจังเกี่ยวบ้านเฮานี่นะครับ แต่ว่ามันสิใหญ่นะครับเป็นตัวปั่นดินนะครับ ตัวนี้ก็สิเป็นตัวปั่น คือว่าไว้สำหรับปั่นงาไม้นะครับปั่นงาไม้ คือว่าปั่นงาบักม่วงงาอินทผลัมสินะครับงาสตินสินะครับเวลาเขาตัดลงกับปั่นเป็นปุ๋ยเลยนะครับในร่องเลยนะครับ ครับกับประมาณนี้นะครับเครื่องปั่นนะครับต่อใส่รถนะครับต่อใส่รถคูโบต้าครับ นี่ครับ บ้านเขาก็อาจจะมีนะครับแต่อาจจะเป็นเครื่องปั่นดินนะครับบ้านเขา บ้านนี้เพิ่นมีทั้งปั่นดินปั่นไม้ปั่นได้เบิดซุอย่างนะครับ บ่ได้เอาไปเผาคือบ้านเฮานะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเครื่องปั่นครับ อันนี้ก็คือว่าผมยกขึ้นนะครับ ปกติถ้าเฮาจอดแล้วก็ต้องเอาลงนะครับเดี๋ยวผมก็สิเอาลงนะครับเนี่ย นะครับ คือว่าตอนนี้รถจอดอยู่โรงรถนะครับ ก็มาถ่ายพี่ๆน้องๆได้รับชมนะครับ ครับเดี๋ยวก็ไปรอชมตอนที่ว่าเพิ่นไปปั่นงาไม้กันได้เลยนะครับ ครับไปรับชมตอนปั่น งาม่วงเลยนะครับ ครับน้อยโคกกลางก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ มื้อนี้สิพาพี่ๆน้องๆนะครับมาเบิ่งรถปั่นนะครับ รถปั่นงาบักม่วงนะครับคือว่าปั่นเป็นปุ๋ยเลยนะครับนี่ครับที่มันเปิดกลางเพิ่นก็สิเอามาไว้ในร่องสินะครับ ก็สิเอารถมาปั่นนะครับนี่ครับ ก็สิประมาณนี้เลยนะครับนี่งาใหญ่กว่านี้ก็ปั่นได้ครับ นี่ครับเดี๋ยวพาพี่ๆน้องๆไปเบิ่งนะครับเพิ่นกำลังปั่นนะครับบ่าวยุ้ยนะครับปั่นอยู่นะครับ นี่ครับ ที่สวนบักม่วงนะครับ อาจจะล้มจักหน่อยอยู่ครับมื้อนี้ นี่ครับ กำลังมานะครับก็สิปั่น ก็บ่เร็วนะครับรถปั่นก็คือว่าแล่นเร่งเครื่องแล่นช้าๆนะครับ ก็สิปั่นออกให้ละเอียดเบิดเลยนะครับ นี่ครับปั่นลงเป็นปุ๋ยเลยนะครับนี่ครับ กำลังปั่นกำลังมานะครับ ล้มอยู่ครับเหมือน นะครับกับประมาณนี้เลยนะครับนี่ คือว่าถ้ามันหลายกับปั้นหลายรอบนะครับ ก็สิละเอียดเลยนะครับอันนี้คือบ่หลายนะครับบ่หลายก็ บ่หลายก็บ่ปั้นหลายรอบนะครับ คือว่าอาจจะปั้นไปกลับก็สิแล้วนะครับหรือว่าถ้ามันหลายก็ต้องปั้นหลายรอบนะครับ ดีครับบ้านนี้ครับบ่มีการว่าเอาไปเผานะครับบ่ต้องเอาไปเผานะครับคือปั้นให้เป็นปุ๋ยไปเลยนะครับนี่ นะครับ ก็มีพี่ๆน้องๆบ้านเฮานะครับ เอฟ ซี ที่ว่าเพิ่นว่าอยากเห็นรถปั่นนะครับก็นี้เลยครับประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากที่มาเปิดกลางต้นมะม่วงแล้วนะครับเพิ่นก็สิปั่นเลย นะครับ ก็สิเสียงดังจักหน่อยเด้อครับเพราะว่ารถก็ต้องเร่งเครื่องขึ้นรอบ รอบกักดันนะครับให้มันได้ ให้มันได้นะครับคันบ่ได้รอบมันก็ปั่นบ่ได้นะครับ ก็จะปั่นมันเปิดมันก็สิปั่นไป ก็สิถอยจักหน่อยนะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับมันสิโค้งไปถึงก้อนหินสิฝังสิเนาะ นะครับต้องปั่นมันสิประมาณนี้นะครับ เลยบ่หล่อนเพิ่นก็สิถอยไปเอานะครับ เพื่อเพิ่นก็สิถอยไปเก็บนะครับเก็บให้มันละเอียดนะครับ เพราะว่างาใดที่มันใหญ่มันก็คือว่ามัน มันไหลออกไปทางข้างนะครับก็เอาไปปั้นเอานะครับ ใกล้บ่ได้นะครับย่านก้อนหินนะครับ เพราะว่านี่มันเป็นก้อนหินนะครับวางลงต่ำบ่ได้นะครับ ก็สิแล่นช้าๆประมาณนี้นะครับใส่เกียร์สโลว์นะครับ คือว่าเราใส่เกียร์เกียร์เต่านะครับ สโลว์เต่าไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เพิ่นก็สิวางไว้ร่องเป็นร่องนะครับ หลังจากเพิ่นปั้นร่องนี้แล้วเพิ่นก็ไปเข้าร่องพุ่นนะครับ ร่องที่เพิ่นปั้นเมื่อกี้นะครับก็ ประมาณนี้เลยนะครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกนะครับเพิ่นเข้าไปร่องไม้แล้วนะครับเพิ่นก็สิวางหางลงนะครับ ครับประมาณนี้เลยครับเป็นปุ๋ยไปเลยนะครับปั้นไปขึ้นละเอียดไปเลยนะครับ คือว่าเพิ่นว่าเปิดกลางม่วงนะครับเปิดกลางแล้วครับบ่ต้องขนไปทิ้งนะครับ เปิดกลางแล้วขนเอาไว้ในร่องนะครับเอาไว้กลางร่องนะครับ มันบ่หลายเพิ่นก็เฮ็ดร่องเว้นร่องนะครับถ้าเกิดว่ามันหลายหรือว่าเอารถมาตัดนะครับ ก็ต้องใส่สู่ร่องนะครับ ก็อยากง่ายจักหน่อยครับครับ ปั่นออกก็คือว่าแขนไปเลยนะครับ คือว่าถ้าอยากให้ละเอียดกว่านี้เขาก็มาต้อมนะครับเอาคาดมาต้อมทั้งข้างนะครับ นะครับเป็นไงจังหน่อยครับจะพุ่นไหล นี่ครับ หลังจากที่ว่าเพิ่นมาเปิดกลางแล้วนะครับต้นมะม่วง นี่ครับเพิ่นก็จะเปิดนี่ออกนะครับนี่ นี่ครับเปิดกลางให้แดดมันลงนะครับ นี่ครับ คือว่าเอาลงมาไว้ในร่องนะครับ ร่องนี้เพิ่นก็บ่ได้บ่ได้ปั่นนะครับนี่ นี่ครับเป็นร่องที่บ่ได้ปั่นนะครับ เพื่อเพิ่นเอาไว้ร่องเว้นร่องนะครับ สองร่อง ข้ามไปปั่นเท่านึงนะครับ นี่ประมาณนี้แล้วนะครับ ปั่นแล้วนี่ นี่ครับแต่กลับมาอีกรอบนึงก็ละเอียดนะครับ คือว่ามันเอาลงมันวางลงต่ำบ่ได้นะครับนี่ก็สิปั่นได้ประมาณนี้นะครับว่าก้อนหินมันไหลนะครับ นะครับมีแต่ก้อนหินนะครับ ก็สิปั่นได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าละเอียดนะครับคือว่าปั่นให้เป็นปุ๋ยไปเลยนะครับบ่ได้เอาไปเผานะครับ บ่ได้เอาไปเผาหรือว่าเอาไปทิ้งใส่นะครับ ที่เขาตัดงากมงมาแล้วนะครับ นะครับมันก็สิปั่นไปประมาณนี้เลยครับ ก็ลองไปปรับใส่เบิ่งนะครับบ้านเฮาก็น่าสิมีนะครับเครื่องปั่น คนละตัวนะครับกับตัวที่ว่าปั่นดินนะครับ มันเป็นตัวคล้ายๆตัวเดียวกันแหละครับแต่ว่าแค่ว่าเปลี่ยน เปลี่ยนมีดนะครับ นี่ครับเปลี่ยนมีด คล้ายๆตัวเดียวกันนะครับแค่ว่าเพิ่นเปลี่ยนไอ้เปลี่ยนใบมีดหรือว่าเปลี่ยนตัวตัวปั่นข้างในเครื่องนะครับ ออกเป็นคนละตัวนะครับ กับปั่นไม้ก็จะเป็นอีกตัวนึงนะครับ เป็นแขวอีกตัวนึงนะครับกับปั้นดินก็เป็นอีกแบบนึงนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเครื่องเดียวกันนะครับ เครื่องแบบกันเลยนะครับแบบเดียวกันเลยเครื่อง ประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าละเอียดนะครับนี่ งานใหญ่ๆซ้ำขากับปั้นได้ครับ นะครับ คือว่าถ้าเขาปั้นงานใหญ่เขาก็ เลียนซาจักหน่อยนะครับ ตัวใดที่ว่ามันออกไปทั้งขางที่มันก็ไม่บ่ติดนะครับก็ต้องเอาคน เอาคนเอาคาดมากวดเข้ามาอีกเทื่อนึงนะครับนี่อยู่ทั้งขางนะครับ เพราะว่าเครื่องมันเข้าไปบ่ได้นะครับมันจะถึงสายยางนะครับนี่ นะครับเขาก็ต้องซ่อมเขาไว้หม้องกลางนะครับ แต่เขาเข้ามาก็จะถึงสายยางนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับนี่ แต่คือว่าเป็นพื้นเรียบๆบ่มีหินมีหยังก็สิ ปั้นได้คือว่าปั้นได้ละเอียดกว่านี้นะครับ นี่ครับแป๊บเดียวครับ บ่ต้องบ่ต้องแก้ไปทิ้งนะครับบ่ต้องแก้ไปทิ้งหรือว่าไปเผาให้มันยุ่งยากนะครับ เขาตัดแล้วเขาก็มาวางไว้กลางร่องเอารถมาปั่นเอาเลยนะครับ ร่องหนึ่งก็บ่โดนครับร่องหนึ่งก็ประมาณ ความยาวนี่ก็เกือบ น่าจะร้อยเมตรได้มั้งครับความยาว ร้อยกว่าเมตรอยู่หรอกครับความยาวของแต่ละร่องนะครับ เพิ่นก็สิมาบ่ บ่โดนนะครับก็ประมาณสามนาทีหรือว่าสี่นาทีนะครับก็มาเรื่อยๆนะ คือว่าตัวนี้เขาวางบ่ดีนะครับนี่มันก็สิบ่เบิดนะครับนี่ คือว่าวางบ่กลางนะครับเด็กน้อยวางบ่กลางนะครับฮอนด้านะครับ เพิ่นมาเปิดนะครับปานวางบ่กลางดีนะครับ นี่ครับมันก็สิได้ปั่น กลับไปกลับมาสองรอบนะครับนี่ครับ ถ้าวางกลางๆร่องก็คือว่าเราปั่นเทื่อเดียวมันก็สิละเอียด หรือว่าดีไปเลยนะครับนี่ครับก็ต้องถอยไปใหม่นะครับเพราะว่ามันบ่เข้านะครับ เพิ่นวางบ่กลางร่องนะครับมันบ่เข้าเครื่อง บ่เข้าเครื่องเราก็ต้องถอยไปนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ เราต้องวางไว้กลางๆนะครับ มันสิเข้าเบิดนะครับ นี่คือดึงดึงใส่เพิ่นจักหน่อยนะครับ ก็ต้องถอยเอานะครับเพราะว่ามันบ่อยู่กลางร่องนะครับ ตอนนี้มันก็สิบ่เข้าเครื่องนะครับมันสิแล่นมานำเครื่องเลยนะครับ เพราะว่ามันบ่อยู่กลางร่องนะครับ ก็ไปหยังครับเดี๋ยวเราก็มาซ่อมอีกรอบนึงนะครับ พอฮอดหัวร่องเพิ่นก็สิยกขึ้นนะครับ ซ่อมมานี่เดี๋ยวเพิ่นนี่มาปั่นเอาอีกก็ร่อนนะครับนี่ เดี๋ยวเพิ่นถอยดากออกมาเอานะครับ คือว่าถอยดากมาก็มาวางใส่ใหม่นะครับมาปั่นใหม่ ว่าเราต้องมาเก็บรายละเอียดทีหลังนะครับ ก็ลงต่ำหลายก็บ่ได้นะครับเพราะว่ามีหินนะครับนี่ครับ คือหายเลยนะครับ นี่นะครับก็สิประมาณนี้แล้วครับหลังจากที่เราได้ปั่นนะครับพอเราปั่นแล้วมันก็สิละเอียดนะครับ นี่ครับพาพี่ๆน้องๆมาเบิ่งเครื่องปั่นนะครับ นะครับ เครื่องปั่นเดี๋ยว ผมพาเบิ่งเพิ่นปั่นไปอีกร่องหนึ่งนะครับเพิ่นก็สิปั่นกลับไปกลับมานะครับ นี่ครับ ก็คือว่าละเอียดนะครับปั่นแล้วก็ละเอียดนะครับ ละเอียดประมาณนี้เลยนะครับ ครับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็เอามาฝากพี่ฝากน้องสั้นๆนะครับก็สิขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พาพี่ๆน้องๆมาชมเครื่องปั่นงาไม้นะครับ ครับน้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ที่ให้กำลังใจน้อยโคกกลางมาตลอดนะครับ ก็ขอขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่นะครับ ครับสวัสดีครับ